สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับการ คลิปสอนการติดตั้งนะครับซอฟต์แวร์ที่จำเป็นนะครับในการอบรมตัวการใช้งาน Mini PLC 32U นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการ นะครับสาธิตการติดตั้งตัว Node red นะครับ Node red เนื้อหาเราจะมีเนื้อหาบางส่วนนะครับ Node ของ Node red นะครับที่จะใช้เชื่อมต่อกับตัว Mini PLC 32U นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นคลิปแนะนำวิธีการติดตั้งนะครับอย่างง่ายนะครับ หลังจาก ที่เรามีการติดตั้ง Node.js เรียบร้อยแล้วนะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นการติดตั้งตัว Fuxa SCADA นะครับ คราวนี้ นะครับให้เราทำตามคลิปนี้หลังจากที่มีการติดตั้งตัว Node.js และก็ Fuxa SCADA เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราติดตั้งตัวนี้นะครับ Node red ตัวนี้ Node red จะติดตั้งได้หลายที่นะครับ ทั้งตัวคอมพิวเตอร์เองหรือว่าตัว Linux นะครับ พวกคอมพิวเตอร์ที่เป็น Linux base หรือว่าเป็น Mac ก็ได้นะครับ แล้วก็ พวกบอร์ด Raspberry Pi อะไรต่างๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับทำหน้าที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ นะครับในการเขียนแบบ ใช้วิธีการ เขาเรียกว่าใช้วิธีการเป็นแบบ node นะครับ ให้แบบลากสายเชื่อมต่อนะครับ สายสัญญาณเชื่อมต่อ นะครับ ก็ตัวนี้เราก็จะมาดูวิธีการติดตั้งนะครับ หลังจากที่เราติดตั้ง Node.js เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วิธีการติดตั้ง Node-RED ก็จะค่อนข้างง่ายนะครับ โอเคนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวนี้ผมเริ่มจากตัว Google นะครับ Google เริ่มจาก Google เลยนะครับ ก็คือทุกท่านน่าจะเหมือนกันคือเปิด Google ก่อน แล้วก็ต่อมาก็ค้นหาคำตัวนี้ นะครับ Node red นะครับinstall Node red นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นให้เรามาพอจะเข้ามาถึงเว็บของ Node-RED เสร็จแล้วให้เราคลิกที่ install with npm จำได้ไหมครับว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเรามีการเชื่อมต่อโดยใช้ขอโทษทีครับมีการ install npm หรือก็คือ Node.js เรียบร้อยนะครับ หลังจากเราติดตั้งเสร็จตัวนี้ก็สบายนะครับ ให้เราทำการนะครับ copy ตัวนี้เลยง่ายๆครับ npm นะครับ copy ตัวนี้เลยนะครับ วิธีการง่ายๆ ก็คือ copy ตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดตัวนะครับ cmd นะครับ พิมพ์ตรงนี้ search อย่างนี้ก็ได้ครับ cmd พิมพ์อย่างนี้ก็ได้กด enter ทีหนึ่งมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ เราก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไป npm g unsave node-red อ่ะกด enter ทีหนึ่งปึ๊บ นะครับ ปึ๊บนะครับ ก็รอนะครับ หลังจากที่เราพิมพ์ก็คือวิธีการติดตั้งก็จะมีแค่นั้นเองนะครับ ค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับ เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เรา run command แค่นี้เสร็จเรียบร้อย คราวนี้ผมจะลองนะครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ผมจะลองใช้คำว่า node แล้วก็ red แล้วก็ อ่ะ อย่างนี้ก่อนนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ได้แล้ว นะครับ เราพิมพ์แค่คำว่า node red นะครับ node red แค่นี้ก็จบแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ พิมพ์เวลาเราจะใช้งาน เวลาเราจะหยุดหรือ จบการทำงานก็ Ctrl C นะครับ stop flow เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นเป็น stopping flow stop flow โอเค เอาใหม่นะครับ พิมพ์ว่า node red เสร็จปุ๊บนะครับ Node red จะทำงานที่พอร์ต 1880 นะครับ อันนี้คือผมติดตั้งเสร็จแล้วก็จะเป็น 127.0.0.1 แล้วก็ไปที่colon 1880 นะครับ นะครับ 1880 นะครับ กด enter ทีหนึ่ง เดี๋ยวนะฮะ แป๊บหนึ่ง กด enter ทีหนึ่งนะครับ 1880 อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ ตัว 1880 เห็นไหมก็จะขึ้นมา ถ้ามี node เดิมอยู่ก็จะทำงานอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการติดตั้ง Node Red นะครับสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวถึงวันที่มีการอบรมจริงๆ ผมก็จะสอนวิธีการเชื่อมต่อกับตัว Mini PLC ผ่านตัว Modbus TCP อีกทีนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นนิดนึงนะครับ ก็ขอจบก่อนประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ มาศึกษากันอีกทีในวันที่เรามีการอบรมครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ